นี่คือสิ่งที่คุณอาจจะไม่เชื่อครับว่าชายหนุ่มคนนี้ยอมจ่ายเงินราว 900,000 บาท เพื่อเปลี่ยนหน้าตัวเองให้เหมือนกับ David Beckham มากที่สุดแต่หลังจากนั้นครับผลลัพธ์ที่ออกมาทำให้เขาเกือบจะต้องจบชีวิตตัวเองและเมื่อดูคลิปนี้จบแล้วครับช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยนะว่าความเหมือน David Beckham เต็ม 10 คุณให้ชายคนนี้เท่าไหร่และอย่าลืมกดใจคลิปนี้ด้วยนะ ซึ่งหนุ่มคนนี้ก็มีชื่อว่าแจ็คจอห์นสันนะครับผมและเขาก็เป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็คลั่งไคล้ใน David Beckham เอามากๆนะและไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเรียกได้ว่ารักทุกอย่างที่เป็นป่าเบคอะครับซึ่งด้วยความชื่นชอบขนาดนี้ครับแจ็คเลยตัดสินใจทุ่มเงิน 20,000 ปอนด์หรือที่เป็นเงินไทยราว 900,000 บาทนะครับผมโดยการยืมจากพี่ชายของเขาเพื่อที่จะทำศัลยกรรมแล้วก็เปลี่ยนใบหน้าให้เหมือนกับ David Beckham มากที่สุดแต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันกลับไม่เป็นอย่างที่คิดครับแล้วมันก็ทำให้เขาพยายามจบชีวิตตัวเองด้วยการกินยาตุยเพราะตัวของแจ็คครับค่อนข้างจะเครียดแล้วก็หมกมุ่นนะครับผมกับการที่จะทำหน้าตัวเองเนี่ยให้เหมือนกับ David Beckham มากที่สุดนะแต่มันไม่ได้เป็นดังใจหวังอะและแจ็คยังออกมาให้สัมภาษณ์อีกนะครับผมว่าการที่เขาพยายามทำหน้าตาให้เหมือนกับ David Beckham มากที่สุดเนี่ยมันเกือบจะฆ่าเขาและมีหนำซ้ำเขายังต้องใช้หนี้พี่ชายอีกซึ่งเขาเลยอยากออกมาเตือนสติทุกคนครับและไม่อยากให้ใครทำผิดพลาดแบบเขานะและเรื่องนี้ครับมันสอนให้รู้ว่าเราควรจะรักตัวเองแล้วก็ภูมิใจในความเป็นตัวเองนะครับผมไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนใครนะเป็นตัวเองนั่นแหละดีที่สุดแล้วซึ่งถ้าเพื่อนๆรักตัวเองแล้วก็รักผมด้วยเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมและนี่คือผู้ติดตามใหม่นะใครกดติดตามแล้วขอบคุณมากนะครับผมใครไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะและที่สำคัญที่สุดครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดใจกับทุกรายการโปรดแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ